นั่นแหละ
วันนี้เป็นพ่อค้าขายสายไหม
<laughs>
ปึ๊บเดี๋ยวเอานี้ออกก่อน
สายไหมไหมครับ
โอเค
เอาหมุนหมุนเร็วๆ
หมุนเลยหมุนเลยหมุนปิ้วปิ้วปิ้วเลย
หมุนหมุนเร็วๆ มือนะหมุน เอาต้องทำแบบนั้นเหรอ ไม่หมุนธรรมดา
ไม่หมุน
มือหมุน เออ
เออปล่อยปล่อยเออ
เอาทำไมมันมีตัวปลายด้วย
ตกลงสายไหมหรือสายอะไรเนี่ย
สายเสมอ
สายเสมอ
อ่า อ่าใส่ลงไป
เอาเอาออก
ตานี่ โอเคต่ำๆเลยโอเคหมุนเลย
มันไม่ร้อนหรอก หนูก็หมุนมือเร็วๆอ่ะ
กลัว
ไม่มือหนูอะหมุนเร็วๆ
มันไม่ติดกันแล้วตอนนี้
อ่า
เออทำไมทำไมมันไม่อยู่ในตัวมันนะพี่ เออได้แล้วได้แล้ว
อ่ามาแล้วมาแล้ว
แล้วแล้วเออใช้ได้อยู่แบบนี้แหละเหมาะกับหน้าตาอยู่
เออได้แล้วได้แล้ว เอาไปฝากใครนะ กินไปคนเดียวนั่นน่ะ
ไปฝากผู้สาว
สาวคงตกใจกลัว
อย่างนี้ต้องกินคนเดียวแล้ว
แม่ก็ไม่กล้ากินกับคุณหรอกค่ะ
โอเค
อู้ทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ยน่ะ
รอให้มันหมด โอเคหมดแล้ว
ดูโชว์สิ
ไว้เหมาะอยู่เหมาะอยู่
โชว์โชว์ฝีมือสายไหมโชว์โชว์มา
อืม
เส้นหมดแล้ว
ซัน
หนูต้องกินคนเดียวแล้วอย่างนี้
โชว์ให้แม่หน่อย โชว์ให้แม่ดูหน่อย
เอาหนึ่งจ้า
อย่าเห็นหน้า โอ้ยอย่างหล่อ
แต่เงินสดโอนไม่ได้ใช่ไหม
พักจี้